ดู
เออ
ดู
ลูกศิษย์เขาเลือกเราเนี่ยแสดงว่าเราต้องพัฒนาการสอนเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยนะมันทำให้ครูตระหนักนะว่าต้องช่วยเขานะ จะคนอ่อนหรือไม่อ่อนก็ต้องหาวิธีช่วยเขาอย่างเงี้ย ก็ต้องคุยกับแอดมินนะว่าต้องดูแลเขาประมาณเนี้ยอืม
ใช่ใช่ ครูแบบของครูจะดูมีเสน่ห์ตรงที่ว่า ตอนแรกจะดูเปรียบเทียบกันอยู่สองเพจนะ
อืม
นี้พูดให้ฟัง ดูอยู่สองเพจเพจนั้นก็จะเป็น speak English แบบชุด grammar นี้ เป๊ะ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 หมดเลยแล้วก็หน้าตาเขาก็ดูดีนะแต่ทีนี้ใจก็เลยมาดูเปรียบเทียบกับของครูโทนี่นะของครูโทนี่ใจก็เลยมาคิดเอ๊ะ
เออ
ครูโทนี่เป็นคนไทย
Why?
ใจแบบไทยแบบเราสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
ครูโทนี่ก็เอา สอนแบบนี้อะค่ะไปโพสต์หน้า เพจหน้า Facebook อะเนาะ ใจก็เลยเห็นแบบเออมีเรียนแบบนี้น่าจะ
ครับ
connect กันได้น่าจะ contact กันได้อะไรประมาณนี้
อื มอืมอืม
ก็เลยคิดว่า เลือกแล้วครูโทนี่ก็บอกว่า คนสุดท้ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยได้บอก
<laughs>
เลย
สุดท้ายจริงสุดท้ายจริง
เพจนั้นก็เลย
อ่าปาดหน้าเค้กมาเลย
เอา เพจนั้นใจก็ถามเหมือนกันนะใช่ใช่พอมันยังไม่จ่ายตังค์เขาครูโทนี่ปาดหน้าเค้กเลย
เออ เออโดนปาดหน้าเค้กเลยเออสุดยอดจริงๆนี่แหละครูโทนี่ก็ดีใจไงดีใจที่ว่า เราเป็นคนที่ถูกเลือกเราไม่ใช่ว่าเราดีเราเยี่ยมนะ มันหมายถึงส่วนหนึ่งเราต้องมองว่ามันคือภาระของครูที่ต้องจัดหลักสูตรให้มันสะท้อนให้ลูกศิษย์ได้เอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้มันไม่ใช่ว่าเขาเลือกเราแล้วเราจะสบายเราดีใจเราเก่งมันไม่ใช่นะเราต้องคิดหาวิธีการที่จะสอนเขายังไงเราต้องดูหน้าเขาก่อนวัคซีน2 เข็มพอไหม3 เข็มพอไหมมันต้องมาไล่กันขนาดนั้นนะครับมันไม่ใช่ว่าโอ้โหแบบ เขาสอนใครแบบไหนก็เอาแบบนั้นไปเลยอย่างนั้นไม่มีนะครูโทนี่จะไม่เป็นอย่างนั้น
คุณครูมีเอกลักษณ์
ดูในเพจได้สอนเรื่องเดียวกันจะไม่ได้พูดแบบนี้กัน
คุณครูมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
นะครับ
คุณครูมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วทำให้ลูกศิษย์เรียนสนุกไม่เครียด
ใช่นั่นแหละคือต้องหาไงต้องหาสูตรส้มตำให้มันอร่อยถ้ามันต้องหาสูตรไงเข้าใจไหมครับต้องหาสูตร
ปลาแดกงง
อีกคนแนะนำอีกคนแนะนำให้ไปเรียนตรงที่แบบว่ามี grammar อะไรแบบเป๊ะๆเจบอกว่า ให้มันพูดได้ให้มันรู้เรื่องกับเขาก็พออย่าเพิ่งเข้ากระโดด
เออ ไอ้ grammar นะก็ไม่ได้ว่าหรอกผมจะบอกแค่เขาพูดมาเป็นหลักไอ้จริงๆสอนภาษาอังกฤษไม่มีหรอกสอนวิธีไหนมันก็แทรก grammar ทั้งนั้นแหละครับ เพียงแต่เขาไม่บอกว่า grammar เขาไม่บอกไอ้ของครูโทนี่สอนก็สร้างประโยคมาจาก grammar นี่แหละ มันไม่ได้สร้างมาเองหรอกมันไม่ใช่ว่า
ใช่ครู
you love who ไม่มีหรอก you love who ครับมันไม่มีหรอก
เขาไม่ได้สอนอย่างครูเขาสอนหนักกว่าครูว่า คุณมีประธานนะต้องเปิด
ไอ้พูดแบบนั้นอย่าไปพูดมันเพิ่มความเหนื่อยให้เขาประธานกิริยากรรมพูดทำไมอ่ะ
บวก verb บวก if ใช่
เออไปพูดทำไมอ่ะเออ
เขาไม่ได้เอาเป็นประโยคอย่างครูอ่ะอย่างครูนี่คือแบบเราอ่านประโยคอะ
อ้าว ใช่จริงเลย
เออ
ของครูใช่จริงเลยอันนั้นกับ ใส่กิริยาไปขยาย verb adjective
ใช่ไป verb กริยาเติม ing verb ช่องหนึ่งช่องสามโหดหาเราไปช่อง
ไอ้แบบนั้นครูโทนี่เรียนมาจนลากเลือดแล้ว
ใส่ขยายอยู่นั่นแหละ
เรียนมาจนลากเลือดสอบ top ก็เคย top คนสอบ top ผ่านคนเดียวก็ยังเคยผ่าน ช่วงเรียนปริญญาโทเขาบอกว่ามี50คนเนี่ยใครสอบก็สอบผ่านไม่ต้องจ่ายค่าเทอมตัดเกรดให้เลยครูโทนี่นี่แหละผ่านคนเดียว ครูโทนี่เขาทำมาแล้ว ผ่านคนเดียวนี่แหละครูโทนี่เราผ่านคนเดียวในห้องอะแต่ไม่ได้เก่งไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษเลยเชื่อไหม มีค่าเท่ากับคนที่สอบตกอะบอกเลยเพราะว่าพูดมันคนละเรื่องเลยเราไม่เป็นเลยอะ สอบเราได้แหละเรากาได้อะเรารู้อะไม่เป็นไรเราเดาเอาก็ได้แต่พูดเราไม่มีเลย เข้าใจไหมครับฝรั่งอะเขาต้องการพูดเขาต้องการสื่อสารนะครับเขาไม่ต้องการ grammar ไม่ต้องการเติม s ไม่เติม s เขาไม่ได้ต้องการนะครับจะเป็นอย่างนั้นไง เนี่ย มันเรียนมันก็ดีแต่ว่าเรามันไวเรามันจะไปไหวเหรอบางครั้งอ่ะมันจะไม่ให้ไปจำละเอียดปลีกย่อยขนาดนั้นน่ะ
ไม่ไหว
คุณไปซื้อพริก 2 บาท
ไม่ไหว
50 สตางค์คุณไปซื้อส้ม1 บาท 2 สลึงมันจะจำไหวหรือ2 สลึง 50 สตางค์ ถ้าจำไหวนะ
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ
ถ้าจะสแกนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคุณทอนมา3 สลึงจะให้คุณไป3 บาทก็จะไหวเหรอถ้าละเอียดขนาดนั้น เข้าใจคุณโทนี่พูดไหมคือเปรียบเทียบให้ฟัง ครับพอเอาไปใช้ก็อ่ะ เอาเงินไปประมาณ5 บาทคุณก็ซื้อไปสัก2 บาทเอาก็ทอนมา3 บาท มันก็หายนิดหายหน่อยก็ช่างมันมันเข้าใจอยู่ก็คร่าวๆกลมๆก็พอแล้วเข้าใจไหมครับ มันต้องว่า1 บาท 2 สลึง1 บาท 75 สตางค์รวมกันเป็น3 บาทให้5 บาททอน ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเข้าใจไหมครับเราก็พูดไป
นี่แหละครูคนเขาตก เขาเรียกอะไรตกเอาตามภาษาอังกฤษไอ้เพราะว่าไปเรียนพวก verb นี่แหละ
จริงแล้วมันเป็นกำแพงกั้นให้คนเป็นทุกข์มาเยอะเงินเม็ดเงินนี้เป็นหมื่นหมื่นล้านที่สูญเสียเพราะแล้วเรียนแล้วพูดไม่ได้เยอะแยะ สูญเสียเงินทิ้งนะนับมาตั้งแต่คนเรียนมาเรื่อยๆเพราะว่าหลายหลายหมื่นล้านผมบอกเลยบุกเลยพลาดมาอย่างเช่นตัวอย่างนับหนึ่งคุณวาสนาก็นับหนึ่งแล้วเห็นไหมนับหนึ่งไม่ได้นับหนึ่งแล้วไม่ใช่หนึ่งคนแรกนะมันเป็นหนึ่งครั้งที่ล้านแล้วนี่ไอ้คนก่อนหน้านั้นไม่รู้หนึ่งเท่าไหร่เข้าใจที่ผมพูดไหม ลูกศิษย์ถามมาแต่ละคน20,000 30,000จ่ายมาเรียนทั้งปีก็ไม่ได้ก็กินยาไมเกรนอ้วกมาร้องไห้มาเอาไม่พูดแล้วฝรั่งปิดเครื่องไม่รับไม่คุยเอาดูสิ แล้วมันจะไงอ่ะ ไอ้ที่พูดมันคือของจริงนะครูโทนี่ไม่ได้ว่า พูดจากถามลูกศิษย์นะ เล่าให้ฟังครับ น่าสงสารเขาไหมหนูต้องกินยาไมเกรน หนูเรียนกับครูไม่เคยกินยาไมเกรนไม่สนใจมีแต่สนุกอย่างเดียวฝรั่งบอกว่าเอาเลขที่บัญชีมาในฐานะที่คุณมีความสุขเดี๋ยวจะโอนเงินให้พวกนี้ต่อคอร์ส2มาเลย <laughs> สุดยอดจริงๆอันนี้คือความจริงนะเราให้ฟังเราสู่กันฟังครับ นะวันนี้สนุกไหมคุณวาสนาคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ พอแต่ถึงหาวะ
10 ไปเลยค่ะ10
ให้10ค่ะให้10ไปเลย
เอาไปเลยเหรอโอ้สุดยอดจริงๆเห็นไหม
ไปเลย 10
ครูน่ารักครูน่ารักครูน่ารัก
มีที่ไหนเรียนภาษาอังกฤษจะมี 10มันไม่ค่อยมีได้10ภาษาอังกฤษนะ มี10แล้วก็เอออ่ะบ่ให้ดอกแต่มื้ออื่นบ่เห็นข่อยดอกว่าซั่นสิว่าพุ่นล่ะบ่ให้ดอกแต่มื้ออื่นสิบ่เห็นข่อย
นั่นว่า 100 100
เออต้องออกประมาณนั้นนะเห็นภาพใช่ไหมเออ สุดจริงๆไม่ใช่ฟังไปเหนื่อยไปโอ้จะไปใช้อะไรวะอะไรกังวลอยู่เราไม่มีความเชื่อมั่นไม่ได้ เราต้องเชื่อมั่น 100%ว่าเราต้องทำได้แล้วเราจะทำได้นะครับ เราต้องเชื่อเลยเชื่อโดยไม่มีเหตุผลเลยว่าต้องทำได้
I can do it
Yeah, I can do it
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์
100% ด้วย
Yes.
ไม่ใช่ 1% นะถ้า 1% นี่ไม่ได้นะ
Yes. Really I can.
100% เออ
1% no good.
100% บอกเขา นะต้องไปอย่างเงี้ยเห็นไหมพระสูการตั้งคำถามขึ้นต้นด้วย do ไว้ก่อน do do not เนี่ยเขาสิใส่บ่ใส่กันแล้วแต่ did did not เนี่ย will will not เขาสิใส่บ่ใส่กันสั่ง can can not
Will not.
could could not ใช่ว่า could ไม่เกี่ยวกับ not นะตอนนี้จะยังไม่ใช้ not นะครูโทนี่ยังไม่ใช้ not นะ not เอาไว้ใส่ข้างหลังพวกนี้ ถ้าถามว่า do you love me เสียงสูงขึ้น
Do you
me do you love me คุณรักฉัน
Do you love me?
ไหม
Do you love me?
เขาก็ต้องตอบว่า yes I love you
Yes.
no
Yes, I love you.
I don't love you no ต้อง no I don't love you ฉันไม่ได้รักคุณเห็นไหม no I don't love you ฉันไม่ได้รักคุณต้องถามว่า do you love me do you love me เห็นไหม
You love me?
Did you kiss me today Did you kiss me today เอาแบบจักหน่อยนะ Did you kiss me today วันนี้
อ่าเดี๋ยวจูชอบ today
ถามว่าคุณน่ะคุณหอมฉันแล้วยังวันนี้เห็นไหมเราลืมเราอาจจะจำไม่ได้
จูชะนี
Did you kiss me today เออหอมหอมเลยบ่มื้อนี้เอาเขาเบิ่ง
อ่า <laughs>
Did you kiss me today ถ้าเขาว่าหอมแล้วก็ yes yes already เรียบร้อยแล้ว
โอ้
ถ้าว่า oh I forgot ฉันลืมโอเค
ย
kiss you again ก็ว่าไปเดี๋ยวสิหอมอีกเทื่อ
God.
ก็ได้
Oh, I forgot.
เออได้นะครับ
I forgot.
did ต้องได้
Sorry, I forgot.
<laughs> did เนี่ยต้องรู้ did นะคุณกุ้งนะ Did you take a shower คุณอาบน้ำหรือยัง Did you take a shower อาบหรือยังเมื่อเช้าเนี่ย in the morning ถามได้ did คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องรู้ในหัวเลยถ้าเราจะตั้งคำถามอะไรเราต้อง did กับ do ไว้ก่อน did did do do
I'm try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?